โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ RT Channel นะครับ วันนี้อยู่กันที่เกม Summoner War นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วก็น่าจะรู้แล้วครับ มันไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่เป็นความรู้ที่สมควรจะรู้เป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ นั่นก็คือการอัพ skill ของ monster ของ Summoner Summon แต่ละตัวจะมี skill นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างสมมติตัวเนี้ยมันมี3 skill ไม่รวม skill leader นะครับ ก็จะมี3 skill เนี้ย แล้วก็จะมี level skill ด้วยเห็นไหมฮะ เลเวล2เลเวล3เลเวล4อันนี้ก็มีถึงเลเวล5บางคนเล่นไปเลเวลขึ้นแต่ skill ไม่ขึ้น เพราะอะไร เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าระบบเขาไม่ได้ให้ skill level ขึ้นได้ด้วยการอัพเลเวล การเก็บเลเวลธรรมดา การที่จะเพิ่ม เลเวลของ skill ได้นั่นก็คือจำเป็นต้อง เป็นคนใจร้ายครับ ให้อีกตัวกินอีกตัว ยกตัวอย่างเช่นมาที่แท่น summon นี้ เอ้ย มาที่แท่น power up นี่นะครับ คลิกไปตรงนี้ เราจะสามารถเพิ่ม skill ให้กับ ตัว summon เราได้ นั่นก็คือเราจำเป็นต้องให้ summon นั้น กิน summon ที่เป็นชนิดเดียวกัน ไม่ว่าจะคนละธาตุกันก็ตามครับผม เอาตัวไหนดี เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักตัวได้เห็นภาพง่ายๆนะอย่างตัวนี้ ผมมี แมงป่องนะครับเลเวล7กี่ตัวเนี่ย3ตัว4ตัว ผม อยาก ให้ตัวนี้เป็นตัวหลัก ผมว่าจะเก็บเลเวลตัวนี้ยาวๆสมมุตินะฮะ ตัวนี้มีกี่ skill มี skill เดียว มี skill เดียว ผมก็ให้มันกิน summon ประเภทเดียวกันเข้าไป นี่1ตัวครับ ทีละตัวก็พอ ผมไม่รู้ว่าใส่2ตัวได้2ตัวเปล่า ผมให้มันกินทีละตัวกันเหนียว <laughs> ถ้า2ตัวได้ก็ไปลองดูแล้วกันครับ ทีนี้ก็คือว่าพอเราให้มันกิน summon ที่เป็นชนิดเดียวกันแล้วเนี่ย มันก็จะไปเพิ่ม skill ให้กับตัวที่เป็นตัวตั้ง ก็คือตัวบนนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีหลาย skill มี3 skill มันจะ random เพิ่มให้เพียง1 skill เท่านั้น1ขั้น แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันมี skill เดียวยังไงก็ได้ skill นั้นแน่ๆ ถ้างั้นก็ลองกินกันเลย ชึบ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ก็จะได้ EXP กันครับ อันนี้ได้แน่ๆ แล้วก็ได้ skill เพิ่มมา1เลเวล เพราะผมอัพไป2ครั้งแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็มี skill ถึงเลเวล4แล้ว เพิ่มมาอีก1ระดับ ดูซิ มันเต็มที่เท่าไหร่ ลองมาอยู่ตรงนี้ ไปดูมันก่อน ว่าเลเวล skill มันเต็มที่เท่าไหร่ ไหนเอ่ย ตัวไหน ตัวไหน แมงป่องจ๋า เป็นแมงป่องไฮโซด้วยฮะ นี่ เจ้าตัวนี้ skill มี8เลเวลเนี่ย นี่ผมอัพมาได้ถึง4แล้ว ผมให้กินไป3ตัวใช่ อัพได้ถึง8ถึงจะสุด ไป อีกสักตัวหนึ่งลองกินอีกสักตัว เมื่อกี้เลเวล4แล้วนะ ไม่เอาไม่เอา เอาแมงป่องเอาแมงป่องแมงป่องขึ้นมา มีเยอะครับดองมาเยอะอ่ะตัวนี้ เราก็ให้มันกินตัวอื่น เอาธาตุไฟอ่ะเป็นธาตุไฟบ้างกินเข้าไป1ตัว คลิกเลยเกียร์ดูอ่ะ skill ก็จะขึ้นเป็นเลเวล5มันก็จะขึ้นทีละระดับอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวสูงๆมี3 4มี2 skill 3 skill อย่างเงี้ย มันก็จะ random เพียง1 skill เท่านั้นที่จะเพิ่มให้1ระดับ นะ ก็เข้าใจกันตามนี้ ส่วนมันจะมี summon พิเศษบางตัวครับเอาตัวนี้ออกก่อน อย่างเช่นตัวนี้ เดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้ ตัวเนี้ยเป็น summon ที่ แจกมา ผมได้มาฟรีไม่รู้มาตอนไหน ผมก็รู้สึกเขาจะมีกิจกรรม มารู้ตอนหลังว่าเขามีกิจกรรมแล้ว ทางเกมเขาก็แจกมาให้ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะไปเปิดคัมภีร์ summon เรียกขึ้นมาแล้วหาซ้ำได้ คือมันไม่ได้ครับ เขาแจกให้คนละตัว แล้วจะให้ skill ขึ้นได้ยังไง ตอนนี้ผมก็ไม่มีตัวที่เขากินได้นะครับ แต่บอกไว้เลยว่าตระกูล fairy ทั้งหลาย สามารถที่จะให้ตัวนี้กินแล้วก็อัพ skill ของเขาได้นะครับ นะ ตระกูล fairy นะครับตัวไหนที่ fairy มีชื่อ fairy นั่นนะครับ คือให้ตัวนี้กินได้ ก็จะได้ skill up เหมือนกัน มาถึงอีกหนึ่งคำถาม โอ้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น summon ที่แบบดาวสูงๆอ่ะ4ดาว5ดาวอ่ะไม่ได้เปิดได้กันง่ายๆ จะให้กินอย่างนี้ได้เหรอ ก็นี่แหละครับ มาที่ shop นะครับ กดที่ shop ตรงนี้มุมขวาล่างนี้ shop แล้วก็เลือกที่ Glory Shop นะครับ ตรงนี้ติ้ง เลือกมาที่ไอ้ตรงนี้เลยครับ นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ Devimon ตัวนี้เลยครับ พอกดซื้อไป1ครั้ง มันจะ cooldown ประมาณ4วัน ถ้าผมจำไม่ผิด3 วัน 4วันนี่แหละน่าจะ4วัน มันจะ cooldown 4วันถึงจะซื้อได้อีก1ตัว เวลาเราเอาเจ้าเดวิมอนเนี่ยไปให้ตัวไหนกินก็ตาม ทุกตัวครับ ทุกตัวกินได้หมด กินเข้าไปเลยเดวิมอน มันก็จะ random สุ่มอัพ skill ให้เรา1ขั้นเหมือนกัน ถ้ามี skill เดียวมันก็จะอัพ skill นั้นชัวร์ๆ1ขั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีหลาย skill ก็มี3 skill ก็อัพไปได้แค่1ขั้น1 skill เท่านั้น ก็พูดง่ายๆครับ เหมือนว่าเดวิมอนเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นตัวซ้ำ กับทุก summon กินได้หมด ใครกินก็ได้ กินไปยังไง skill ก็ขึ้นนะ1ตัว แล้ว Glory Shop เอามาจากไหน หลักๆเลย Glory Shop ก็ต้องนี่นะครับ arena ฮะ จะเล่นแบบ match up ก็ได้นะครับ ที่ เล่นกับผู้เล่นทั่วไป ที่เขาตั้งการ battle ป้องกันเมืองของเขาไว้ฮะ ถ้าเกิดชนะคุณก็ได้เนี่ย glory บวก 3 กับอันที่ 2 เวลาเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ตามเนื้อเรื่องไปเนี่ย ก็จะได้ พวกเนี้ยที่เป็น summon ของคอมพิวเตอร์เขาครับ แต่ก็จะมีเวลานับถอยหลังนะอันนี้ของผมเหลืออีก 4 ชั่วโมงกว่าจะสู้คนนี้ได้อีกครั้งหนึ่งคนนี้เหลืออีก 7 ชั่วโมง คนที่ 2 พอสู้ชนะปุ๊บก็จะได้ตามที่เขียนไว้ครับ3 glory เพชรแดง 2 อันประมาณนี้ ก็สะสมอันนี้ไป แล้วก็ 4 วันก็ขยันเข้าไปดูใน shop แล้วก็ไปซื้อเดวิมอนเพื่อที่เอามาให้ตัวที่เราอยากจะเพิ่ม skill ให้กิน ก็นี่เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับทุกท่านที่เพิ่งเริ่มก็ขอให้เล่นเกมด้วยความสนุกแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็ติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม สวัสดีครับ